สำหรับใครสนใจเติมเกม f c Mobile ราคาถูกปลอดภัย100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกมรับเติม24ชั่วโมงเลยติดต่อทางเพจอ o ชาวไร่นะครับผมพร้อมความเชื่อมัน่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับนี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจดอยอยูใต้คลิปเลยนะครับทีมเติงทีมเติง สวัสดีครับบูโตสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากครับดูทีมพิมพ์เชื่อพร้อมเล็กโอวอาร์ VR, เลยครับเดี๋ยวขอฝึกก่อนฝึกทีละห้าไปก่อนโอเคอย่างน้อยก็ทเทรนสักห้าดูทรงดีเดี๋ยวจะเป็นเอ่อแฮร์รี่เคนคายเอ่อฟานฟานบัสเทนก็ได้อีสังไม่ม่วงได้อยู่แล้ว ทำไมเกมดีวันพอหันแล้วทำไมมันไม่ได้ตัวดีเลยฮะทาใจครับทําใจอันนั้นมันอยู่ที่ดวงโอ้โหมาได้หวะเอโต้กิดใหม่วันไหนครับไม่รู้เลยครับ น้ำเงินฮะเมนน้ำเงินฮะต่อเลทอ,อานโนไปครับแต่วันนี้ซอบอสไลไปไม่ได้ฮะพี่แรกคาร์ฟูไหมครับยังไม่ได้แรกครับ ล้ำหน้าพี่อ้อขอบคุณมากครับน้องฟล็อกพิมพ์ชื่อพร้อมเลข OVR ทิ้งไว้นะเดี๋ยวจบเกมนี้ออกไปดูให้ผมเปิดพันสองร้อยห้าสิบได้เซดอฟดีใจสวยก็ดีนะออนโอเคครับโอ้ยออเอโต้อ,อยังโด เอา้าเจอลาดผม,มนนได้ได้ได้ไปแล้วสตัวดีอารยดีอาร์ดเขาบอกว่าซาร่าสา์นะฮะจะดึงเนมาก็ซาร่าสไม่น่าย้ายครับแค่นั้นแหละป้าเข้าให้ไม่เข้าอีก เนสตาร์ไปเล่นโลโลบองดีกว่าครับหรือไม่ก็ไลก์กาดดีกว่าเนสตาร์ผมว่ามันบางไปหรือไม่ก็ไอ้ลูซิโอฮีโร่อ่ะการนำเงินการฮีโร่สวยโอ้ย and persistence on the passing front in the name of finding an equalizer. so Hongdi celebrity... wa. And the Liverpool on the level. Kong contest 1-1 one, one. That is that for the first time here เล่นได้ Almost the case of the two teams saying to each other whatever you can do I can do just as well Grafenberg and Diaz has it Brian Grafenberg โอ้ยซอนกัรดทองเม็ดเขียวกับเน็ตเวทเน็ตเวทดีกว่าครับ,รบ C H A T B A ครับตามชื่อช่องเลยฮะเจอรัตตามชื่อช่องเลยครับโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอย,โอย ก็เล่นเก้าสิบโคดเดอรบอยเก้าสามแรงเก้าแสนไหวไหมครับอยู่ที่คนเล่นเอาไหวหรือเปล่าไปแล้วนุนเยสนุนเยสนุนเยสไปไม่ได้ อ้เนนเวเล่นปีกสูงได้ไหมครับเล่นได้ครับแต่ก็พลังมันจะลดหน่อยแต่เล่นได้ ลุยดยอัดอาวเนียนเนียนเข้าไปเลยลูกเอ้ยสวยของดีได้อัพเป็น90ก็ดีนะกลางรับแน่นๆใครดีครับแมทธิุ แมติวหรือเอสเซียนก็ได้แมติ่วอดแน่นกว่าผมว่านะแต่ถ้าเน้นบุกด้วยก็เอสเซียนหน่อยนุนเยสโอโ้โหขานดังแบบดังเป๊ะเจอลายปันยังวันนี้ติดบล็อกครับอัพโชว์หน่อยไม่มีตังครับอยากอัพเหมือนกันไม่มีตังครับ โคนาเต้ ate, มองให้พี่หน่อยพี่เฮ้ยโคนาเต้ this is โคนาเต้ yeah โอ้โหมาวะบอกเลยว่าของเจ๊งปุ๊มนี่ไม่เข้าก็ไม่ว่ายังไงแล้ว well, And no shortage of entertainment. 3-2. The sound of the referee's whistle. This match is in the history books.